หนึ่งในข้อถกเถียงที่ทำให้ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากบริการสาธารณสุขยังไม่สามารถที่จะบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมของรัฐสภาได้ก็คือประเด็นที่เกี่ยวกับคณะกรรมการชุดต่างๆนะครับที่ฝ่ายคัดค้านมองว่าในร่างกฎหมายของรัฐบาลกำหนดจำนวนแพทย์ไว้น้อยเกินไปเราจะไปติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสริยะครับ คุณดวงดาวเชิญครับ
ความกังวลของฝ่ายแพทย์ที่ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็คือกลัวว่าถ้าในคณะกรรมการมีคนที่ไม่ใช่แพทย์หรือมีแพทย์อยู่แค่ไม่กี่คนก็อาจจะไม่มีความรู้ความชำนาญพอที่จะมาพิจารณาเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากบริการทางการแพทย์ค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจบทบาทของคณะกรรมการในกฎหมายฉบับนี้นะคะด้วยการไปดูการทำงานของคณะกรรมการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะที่มีองค์ประกอบและก็อำนาจหน้าที่คล้ายๆกับคณะอนุกรรมการที่ถูกกำหนดไว้ในร่างกฎหมายคุ้มครองผู้ป่วยฉบับที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ค่ะ
แล้วผมเองก็เห็นด้วยครับเห็นว่าควรจะให้สองแสน เพราะฉะนั้นก็สองแสนก็แล้วกันนะครับ
นี่คือมติของคณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจังหวัดนครปฐมตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหลังจากที่มีผู้ได้รับความเสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขยื่นข้อร้องเรียน คณะอนุกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิสามคนผู้แทนผู้ให้บริการซึ่งเป็นแพทย์สองคนและผู้แทนผู้รับบริการสองคนโดยทั้งหมดมาจากการสรรหาของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งทำหน้าที่พิจารณาอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้เสร็จสิ้นภายใน สามสิบ วันหลังจากที่มีการร้องเรียน
จะต้องดูจากคำร้องก่อนนะครับแล้วเราก็ไปดูข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงจากทางพื้นที่ซึ่งจะต้องไปสัมภาษณ์จากผู้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลในเรื่องของการรักษาพยาบาลโดยเฉพาะในเรื่องของเวชระเบียนการรักษาทั้งหมดนะครับซึ่งจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นคนรายงานขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็นำเข้าคณะกรรมการนะครับผู้เชี่ยวชาญซึ่งมาเป็นคณะกรรมการเนี่ยบางครั้งท่านก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในทุกเรื่องในทุกโรคเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอาศัยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขามาให้ความเห็นนะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้เป็นกรรมการแต่ท่านมีสามารถมีสิทธิ์ให้ความเห็นกับคณะกรรมการได้
โครงสร้างและการทำงานของคณะอนุกรรมการชุดนี้เป็นต้นแบบของคณะอนุกรรมการพิจารณาให้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขที่กำลังมีการโต้แย้งกันอยู่ในขณะนี้ ผู้คัดค้านพระราชบัญญัติมองว่าสัดส่วนของแพทย์ที่จะเข้าไปเป็นคณะอนุกรรมการยังมีสัดส่วนน้อยเมื่อเทียบกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านอื่นๆอาจทำให้ไม่เข้าใจในขั้นตอนการรักษาและลักษณะของโรคซึ่งอาจกลายเป็นต้นเหตุให้มีการพิจารณาจ่ายเงินเกินความเป็นจริง
ถามว่ากลุ่มเหล่านี้มาจากไหน นะมาจากไหน มีความรู้ที่จะมาตัดสินอะไรต่อวิชาชีพเฉพาะโดยเฉพาะด้านสาธารณสุข นะครับมีความรู้แค่ไหนที่จะมาตัดสินว่าอ๋ออาการแบบนี้แปลว่า หลีกเลี่ยงได้อาการแบบนี้แปลว่าสุดวิสัยอาการแบบนี้แปลว่าประมาท ผมรับรองว่าไม่สามารถทำได้
ขณะที่นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเชื่อมั่นว่าถ้าพระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลบังคับใช้ก็จะสามารถทำให้การจ่ายเงินชดเชยให้คนไข้ทุกกลุ่มทำได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับเงินช่วยเหลือตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ใช้มาแล้วกว่า สี่ ปีแต่ถ้าผู้ป่วยฟ้องร้องก็จะต้องใช้เวลาเฉลี่ยยาวนานกว่า เจ็ด ปีจึงจะได้รับเงินชดเชย
ปัจจุบันนะฮะปีห้าสามเนี่ยนะผมมีข้อมูลตัวเลขเพราะผมเป็นกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยขอข้อมูลตัวเลขเข้ามาแล้วชัดเจนนะครับ ว่า ตั้งแต่วันที่ไปยื่น ขอรับนะขอขอขอเรียกร้องค่าเสียหายนะ กับวันที่ได้รับแจ้งผลการพิจารณาเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยยี่สิบเจ็ดวัน เทียบกับเจ็ดปีนะฮะเทียบกับเจ็ดปีนะฮะก็จะต่างกันมากมายขนาดไหน
ส่วนเรื่องสัดส่วนคณะกรรมการในพระราชบัญญัติฉบับนี้นายแพทย์วิชัยยืนยันว่ามีแพทย์อยู่แล้วทั้งคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการซึ่งยังสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้อีกในช่วงแปรยติในสภาวิลาสินีสุภรสทีวีไทยรายงาน
ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากบริการสาธารณสุขที่กำหนดให้คณะอนุกรรมการพิจารณาให้การช่วยเหลือผู้เสียหายเบื้องต้นและคณะอนุกรรมการการประเมินเงินชดเชยนะคะมีตัวแทนแพทย์และก็สาธารณสุขเพียงชุดละหนึ่งคนโดยที่เหลือนั้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์การคุ้มครองผู้บริโภคผู้แทนสถานพยาบาลผู้รับบริการสังคมสงเคราะห์และการฟื้นฟูสมรรถภาพแพทย์กลุ่มหนึ่งก็มองว่าสัดส่วนเช่นนี้จะทำให้อนุกรรมการนั้นขาดความรู้เฉพาะทางและขาดประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะแต่ประธานยกร่างกฎหมายฉบับนี้ก็ชี้แจงนะคะว่าอนุกรรมการไม่มีหน้าที่ตัดสินความผิดของแพทย์ผู้รักษาค่ะแต่เป็นแค่การพิจารณาเบื้องต้นว่าความเสียหายนั้นมีแนวโน้มมาจากความผิดพลาดทางการแพทย์หรือไม่
ในองค์ประกอบของกรรมการเนี่ยเมื่อไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นการให้บริการตามมาตรฐานหรือไม่ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ย การมีผู้ประกอบวิชาชีพเข้ามามากมายเนี่ยนะฮะจึงไม่ได้อยู่ในการออกแบบคณะกรรมการตั้งแต่แรก เพราะเพียงแค่เราต้องการทราบว่า การเสียหายครั้งนั้นเกิดจากการใช้บริการหรือไม่ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ถูกผิดครับซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าก็ควรจะมีองค์ประกอบของกรรมการที่มาจากหลากหลายทั้งทางด้านสังคมทั้งทางด้านกฎหมายนะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้จะช่วยทำให้สามารถมองประเด็นเรื่องของความเสียหายได้ครอบคลุมมากขึ้นแทนที่จะลงไปลึกในแง่ของการพยายามพิจารณาเรื่องของความถูกความผิด
เรื่องขององค์ประกอบในคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการชุดต่างๆยังคงเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่จะต้องหารือกันระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะซึ่งหากทุกฝ่ายนั้นที่เกี่ยวข้องเห็นตรงกันว่าการให้ความช่วยเหลือและชดเชยแก่ผู้ได้รับความเสียหายอย่างเป็นธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นการหาข้อยุติร่วมกันในรายละเอียดของกฎหมายก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณดวงดาวครับ